ตัวอักษรสีน้ำเงินสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ PODCAST ที่ 42 กันแล้วนะคะ จริงๆอ่ะ PODCAST เนี้ย ตัวอักษรสีน้ำเงินก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะทำแบบ ให้มันยาวหรือแบบมันสั้นดี เพราะว่า เรื่องนี้จริงๆหลายคนอาจจะรู้ แต่นักเขียนมือใหม่หลายคนอาจจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็มาขยายความกันนิดนึงนะคะ PODCAST นี้ก็คือเขียนนิยายเล่มเดียวหรือเขียนแบบไตรภาคดี เขียนแบบไหนดีนะคะ จริงๆอ่ะ อันเนี้ยมันไม่มีคำตอบตายตัวว่า ไม่มีคำแนะนำ <laughs> ที่ตายตัวว่าเราควรจะเขียนเล่มเดียวหรือเขียนแบบไตรภาคดี นะคะ เพียงแต่ว่า คือเราก็ต้องดูว่าตัวพล็อตนิยายที่เรามีเนี่ย หรือนิยายที่เราอยากเขียนที่เรามีอยู่ในมือเนี่ย มันเป็นนิยายประเภทไหนนะคะ แล้วก็รายได้แบบไหนที่เราอยากได้ เพราะว่าขนาดความยาวของเรื่องเนี่ย มันมีผลกับการรับรายได้แน่นอนนะคะ ในขณะที่ความน่าสนใจของเรื่องเนี่ย มันก็มีผลกับรายได้โดยตรง พูดง่ายๆก็คือสมมุติว่าถ้าเป็นนิยายขนาดยาวเนี่ย อาจจะใช้เวลาในการเขียนนานนะ เพราะฉะนั้น กว่าที่เราจะได้เงินมันก็ใช้ระยะเวลาเยอะกว่า ในขณะที่ ความน่าสนใจของเรื่องอะ ถ้าเป็นนิยายขนาดยาวแต่ไม่น่าสนใจอะ เขียนไปก็เหมือนเสียเวลา มันก็จะมีผลกับรายได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นนิยายขนาดยาวที่แบบ น่าสนใจเลยอะ ขายความน่าสนใจเลย มันก็จะทำให้เราดังไปเลย ฉะนั้น มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ เพราะฉะนั้น แต่ถ้าให้ตอบง่ายๆเลยก็คือ <laughs> ก็คิดว่า โครงเรื่องอะ ที่น่าสนใจอะ ให้ทำแบบเป็นเล่มได้ แต่แบบ คือถ้ามีโครงเรื่องที่น่าสนใจแล้วอยากทำไตรภาคอะ เราต้องมั่นใจว่า มันมีจุดขายในแต่ละเล่ม คือแต่ละเล่มมันไม่ใช่ว่าแบบ มันไม่ใช่ว่าตัวละครไปเจออย่างงู้นอย่างนี้เหมือนนิยายเล่มเดียว มันคือต้อง make sure ว่ามันมีจุดขายในเล่มนี้แน่นอน นะคะ ถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้อะ ก็ให้ไปเขียนแบบเล่มเดียวจบดีกว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับโจทย์ในมือเราด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นนักเขียน มือใหม่ แนะนำว่าลองเล่มเดียวก่อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งแบบเล่นใหญ่เอาไตรภาคเลยอะไรเงี้ย มันก็ดูจะโหดร้ายกับชีวิตไปนิดนึงอะนะ โอเค ฉะนั้นนะคะ มันไม่มีคำตอบตายตัวขึ้นอยู่กับเราทีเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาขยายความนิดนึงในเรื่องข้อดีหรือข้อเสียของนิยายแต่ละประเภทเนาะ ทีนี้เรามาดูข้อดีของนิยายเล่มเดียวกันก่อน นิยายเล่มเดียวเนี่ยใช้เวลาเขียนไม่นาน เพราะว่า มันมีแค่เล่มเดียวไง นึกออกไหม จะกี่หน้าก็ไม่เป็นไร จริงๆอะ ถ้าเทียบกันแล้วอะ นิยายเล่มเดียวอะ ส่วนใหญ่มากสุดที่เคยเห็นก็ 400 450 หน้า 500 หน้ายังมี 550 หน้ายังมี แต่ 600 นี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ยังไม่เคยเห็นนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ยังไงนิยายเล่มเดียวเนี่ย มันก็ใช้เวลาไม่นาน แล้วมันก็เขียนง่ายกว่า ยกเว้นนะ ยกเว้น <chuckles> นักเขียนที่ชอบดองงานไว้ อันนี้เราไม่นับนะ <chuckles> โอเคนะ เราไม่นับนะ เพราะฉะนั้น ข้อแรกนะคะ ก็คือใช้เวลาไม่นาน ข้อที่2ก็คือไม่ต้องจำตัวละครเยอะ คือไม่ต้องทำแผนผังตัวละครอ่ะ เพราะว่าจริงๆพวกนิยายไตรภาคเนี่ย มันมีแค่ 2-3 มันมีแค่ 4-5-6 ตัวละครเหมือนนิยายยาวไม่ได้อยู่แล้ว หมายถึงว่าตัวเมนหลักมันน่ะนะคะ ทีเนี้ยมันมีแค่นั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าตัวละครที่เป็นเมนหลักเนี่ย มันจะต้องเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นในเมื่อถ้ามันจะต้องเยอะขึ้นน่ะ การจดจำตัวละครที่เราจะต้องจำหรือที่เราต้องทำรายละเอียดอ่ะ มันก็ค่อนข้างจะเยอะขึ้น และการทำรายละเอียดของตัวละครก็เยอะและซับซ้อนไปด้วย เพราะเราต้องเอาเรื่องพวกนั้นมาเขียนให้ได้ตลอด สมมุติว่า 2 เล่มจบ 3 เล่มจบ 5 เล่มจบ 10 เล่มจบ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นรายละเอียดตัวละครมันจะค่อนข้างเยอะมากนะคะ เนาะ ต่างกับตัวละครแบบเล่มที่มีไม่กี่ตัวจบนะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือส่วนต่างที่เห็นได้ชัดเจนมาก แล้วก็ข้อ3ก็คือ ไม่เสี่ยงเรื่องการเขียนไม่จบนะ เล่มเดียวอะ ข้อดีคือ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาการเขียนไม่นาน แล้วมันก็แค่เล่มเดียวเหมือน สมมุติว่าถ้าเราจะเขียนนิยายเล่มเดียวจบเนี่ย เอาจริงๆนะ เขียนแค่ 80 หน้า A4 ก็ได้แล้วอะ ก็พอสำหรับการทำเป็นนิยายขนาดยาว 1 เล่มแล้ว นึกออกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะไม่เสี่ยงเลยว่าถ้าเขียนเป็นไตรภาคเนี่ย สมมุติว่าเราจะเขียนสัก แค่ 2 เล่มก็ได้ มันจะไม่เสี่ยงว่าแบบ เอ้ย มันมีแรง มันมี passion แค่เล่มเดียวอะ เล่ม2มันเขียนต่อไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ยมันไม่มี เพราะว่ามันจบเล่มเดียว นึกออกไหม นะ แล้วก็ข้อที่4ก็คือขายง่าย อันนี้สำคัญมาก ก็คือก็คือข้อที่4ขายง่าย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเล่มเดียวจบไง คือเอาจริงๆนักอ่านเขาจริงๆอ่ะ นักอ่านหลายคนอ่ะ สมมุติถ้าเราออกเป็นภาคอย่างเงี้ย นักอ่านหลายคนอ่ะ เขาก็จะสงสัยว่ามันจบเลยหรือยัง คือถ้ายังไม่จบเขาก็ยังอยากจะไม่อยากซื้อ เขาอยากให้มันจบก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ การที่มันเขียนเล่มเดียวจบอ่ะ ข้อดีของมันเลยก็คือมันขายง่าย เพราะว่ามันขายเล่มเดียวโดดๆจบไปเลย ไม่ว่าจะทำเป็นอีบุ๊กหรือทำเป็นรายตอน อันนี้คือแล้วแต่เราเลย เราจะขายยังไงก็ได้ อันนี้คือข้อดีมากๆของมันข้อหนึ่งนะ แล้วก็ ข้อสุดท้ายของข้อดีของนิยายเล่มเดียวก็คือโปรโมทง่าย อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบดีมาก เพราะว่า คือนักอ่านอะ จะ ไม่ต้องคิดเยอะ พูดง่ายๆเวลาซื้อไม่ต้องคิดเยอะ เพราะว่ายังไงมันก็เล่มเดียวจบ อ่านแค่พลิกหน้าหลังดู หรือไม่ก็ถ้าเป็นอีบุ๊กก็คือดูในทดลองอ่าน ถ้าเขาอยากอ่านเขาก็ซื้อจบ อันนี้ไม่แบบ นักอ่านไม่ต้องคิดเยอะ เนาะ ทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียเนี่ย ข้อแรกเลยที่สำคัญมากๆก็คือ ถ้าเขียนแล้วไม่ถูกจริตเนี่ย อาจจะทำให้นักอ่านเนี่ย คือเหมือนกับว่าเขาก็ตัดสินไปเองเลยว่า เออ นักเขียนคนนี้คงมีแนวการเขียนอย่างเงี้ย มันไม่สนุกแน่เลย เล่มอื่นเขาก็จะไม่อยากอ่านแล้ว แต่ไม่ได้บอกว่านักอ่านทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะ คือเขาอาจจะให้โอกาสนักเขียนก็ได้ แต่ว่านี้ในมุมมองของเราที่เราเคยเจอก็คือประมาณนี้ แล้วก็ ไม่ต้อง คือเราไม่ต้องแบบอวดฝีไม้ลายมือเยอะอะ เพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรที่แบบต้องประติดประต่อเป็นเรื่องราวยาวใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น มันแค่แบบรู้เบสิกพื้นฐานของงานเขียน นิยายคุณก็สามารถเริ่มเขียนนิยายเป็นเล่มขายได้เลย นะ ง่ายๆ ถ้าเล่มเดียวจบ นึกออกปะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเป็นนิยายไตรภาคกันบ้าง นิยายไตรภาคนี่ไม่ได้ระบุว่าเป็น1เล่ม 2เล่ม 3เล่ม 4เล่ม กี่เล่มก็ได้ แต่มากกว่า1เล่มขึ้นไป อันนี้ก็คือเรียกเป็นนิยายไตรภาคจบเนาะ ทีเนี้ย เรามาดูก่อนว่านิยายไตรภาคนี่มีข้อดียังไงบ้าง 1ก็คือ สามารถสร้างฐานแฟนคลับง่าย เพราะว่านักอ่านกลุ่มนี้มีเป้าหมายชัดเจน คือนักอ่านมันมีหลายแบบเนาะ มีทั้งแบบชอบอ่านเล่มเดียว มีทั้งอ่านแบบชอบอ่านหลายเล่ม ฉะนั้นนักอ่านกลุ่มนี้เขาจะเวลาเขาหานิยายเขาก็จะพุ่งเป้าไปที่แบบ หลายเล่มจบก่อนเลย เพราะเขามีความชอบ ที่จะอ่านในแบบนั้น เพราะฉะนั้น นักอ่านกลุ่มนี้ค่อนข้างจะชัดเจน ทีนี้ข้อ2ก็คือ การสร้างรายได้เนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งการสร้างรายได้ค่อนข้างเยอะเนี่ย วิธีเนี้ยมันก็ต้องอาศัย ยังไงเขาเรียก วิธีในการขายช่วยขายนะว่าแบบ เราจะขายยังไง คือสมมุติว่าถ้าแบบ เราไม่อยาก เราอยากได้เงินไปด้วยเลยอะ เราก็ต้องขายเป็นรายตอนไปก่อน พอจบปุ๊บแล้วเราถึงมาเปิด E แล้วค่อยมาเปิด Pre นึกออกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ มันอยู่ที่วิธีการขายของเราเลยในไตรภาคเนี่ย เนาะ โอเค ข้อ3 ข้อดีข้อ3ก็คือได้ฝึกฝีไม้ลายมือ เพราะว่าอันนี้จะบอกว่าการเขียนนิยายหลายเล่มจบอะต้องใช้ วิชาค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็อีกทั้งยังต้องใช้ระยะเวลานาน ซึ่งนักเขียนอาจจะหลุดโฟกัสได้ง่ายๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็บอกไปแล้ว บอกเลยว่านิยายไตรภาคเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ที่พิสูจน์ฝีมือนักเขียนได้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ทดสอบสมาธิได้ค่อนข้างดีนะจ๊ะ โอเค ทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างว่าข้อเสียของนิยายไตรภาคคืออะไร ข้อหนึ่งแน่นอนเลยคือต้องอาศัย วินัยในการทำงานนะ เพราะว่ามันต้อง ใช้ระยะเวลาต่อเนื่องนานมากกว่าที่แบบจะเขียนจบ ยกเว้นบางคนที่เป็นนักเขียนอาชีพอยู่แล้ว แล้วเขียนเล่มเดียว แล้วอยากจะย้ายตัวไปเขียนแบบ2เล่ม3เล่มจบดู อันเนี้ยเขามีเวลาทำงานเต็มที่ เขาอาจจะใช้ระยะเวลาน้อยกว่า รวมถึงเขามีประสบการณ์อยู่แล้ว นึกออกไหม ทีเนี้ยอีกข้อนึงก็คือที่ติดมากับ ที่แยกออกมาเลยก็คือ ต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจทานเยอะแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า1เล่มเนี่ย มันใช้เวลาเท่านี้ แต่ถ้า2เล่มมันต้องใช้เวลา double 3เล่ม triple เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะในการทำงาน ในไตรภาคนะ แล้วก็ข้อ2ก็คือ ข้อ3สิ ความน่าสนใจนะ คือ บอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นข้อเสียมาก คือ ไม่ใช่เป็นข้อเสียหรอก มันเป็นข้อเสียที่อาจจะเป็นข้อดีที่ <laughs> นึกออกไหม ที่แบบเราต้องรู้ให้ได้ว่าแต่ละเล่มของเราอะจุดขายในแต่ละเล่มอะคืออะไร ตัวละครพวกนี้จะไปเจออะไรในแต่ละเล่ม อุปสรรคของพวกเขาคืออะไร แล้วเขาจะควรจะไปถึงจุดหมายในเล่มไหน เพราะอะไร นึกออกไหม มันต้องมีเหตุผล support ด้วยนะ เล่มจบเนี่ยมันต้องมีเหตุผล support ว่าทำไมมันถึงไปจบตรงนี้ มันไม่ใช่ว่าแบบอยากเขียนฉันอยากเขียน5เล่มอะแต่5เล่มก็ยังไม่รู้เขียนอะไรเลยก็เขียนไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าการทำงานไอ้พวกพื้นฐานด้านหลังจะต้องชัดเจนมากๆว่า เล่มไหนมีจุดขายยังไงโครงอะไรยังไงคือต้องเขียนชัดเจนมากๆในพวกนิยายไตรภาคพวกนี้เนาะแล้วก็ข้อเสียอีกตัวนึงคือเหมือนที่เราบอกไปแล้วว่าตัวละครเนี่ยค่อนข้างเยอะ ตัวละครเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่การทำรายละเอียดตัวละครเหมือนที่เราเขียนในนิยายเล่มเดียวแต่การทำตัวละครในนิยายไตรภาคเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องทำเป็นแผนผังตัวละครเหมือนที่เราเคยเห็นหลายๆตัวที่ทำก็ หลายๆนิยายที่ทำออกมานะคะก็คือแบบ แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเห็นชัดเห็นไหม มันจะมีหลายคนมากที่แบบออกมาต่อยอดทำแผนผังตัวละครพวกเนี้ย มันถูกวางมาตั้งแต่แรกตอนที่นักเขียนคิดงานแล้วนะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นน่ะ พวกเนี้ยมันค่อนข้างจะมี detail ซับซ้อนมากในการเขียนไตรภาคเนี่ยมันไม่ใช่แบบอยากจะเขียนก็เขียนนะคะ โอเค ก็จบนะ ส่วนใครจะแบบจะเขียนยังไงเนี่ยก็แล้วแต่เลยอันนี้ฟันธงไม่ได้จริงๆว่าควรจะเขียนแบบไหนนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยฉันเป็นข้อไหนบ้างนะคะ แล้วก็ฉันจะเขียนยังไงดีนะ ทีเนี้ย เพื่อนๆ ถ้ามีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย แล้วก็ถ้ามีข้อแนะนำติชมอะไร ทิ้งไว้ได้เลย ตัวอักษรสีน้ำเงินยินดีรับฟัง แล้วก็จะเอานำมาปรับปรุง หรือถ้ามีคำถามก็คือจะเอามาตอบให้นะคะ ถ้าเกิดสามารถตอบได้เลยก็จะตอบให้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ฟังจนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวอักษรสีน้ำเงินกันด้วยนะคะ เราจะได้ฟัง PODCAST ดีๆกันอีก แล้วก็ พวกงานเขียนสัพเพเหระ นักเขียนขี้บ่นอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยว จะมาทำให้ พยายามทำให้เรื่อยๆนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ทุกคนที่ฟังจนจบ แล้วก็เจอกัน PODCAST หน้านะคะ ตัวอักษรสีน้ำเงินเชื่อว่าความรู้คือเส้นขอบฟ้า แม้เราจะเห็นว่ามันสุดแล้ว แต่สุดท้ายแล้วมันจะไปได้อีก ตัวอักษรสีน้ำเงิน ขอบคุณค่ะ